สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว หน้ากากอนามัยที่ทางบริษัทได้ส่งมาให้พนักงานนะครับ ทุกคนที่ทำงานอยู่บ้านนะครับ work from home นะครับ ตัวกัน มีหมวกนะครับ มีหมวก แล้วก็หน้ากากนะครับ นี่เป็นสีดำนะ สีดำมีสีดำ แล้วก็สีขาวสองเอ้ย สีขาวหนึ่ง นี่ไง สีขาว สีดำ เท่ากับสีดำสองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มานะครับ ขอขอบคุณนะครับ บริษัทที่น่ารัก ขอจบการรีวิว นะครับ สินค้าภายในกล่องไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะหาอะไรมารีวิวอีกเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง อยู่บ้านไปไหนไม่ได้นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม